รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ อากาศดีๆอย่างนี้พี่ว่าเราไปเที่ยวป่าพุหนองปริงกันดีไหมจ๊ะ
ไปเที่ยวที่ป่าพรุเหรอคะ
ไม่ใช่จ้ะพุจ้ะไม่ใช่พรุ
ต้นน้ำเคยได้ยินแต่คำว่าป่าพรุที่มีรอเรือ แล้วพุกับพรุออกเสียงต่างกันและความหมายต่างกันหรือเปล่าคะ
เออมันช่างสังเกตดีนะ จริงๆแล้วป่าพุกับป่าพรุเนี่ย ชาวบ้านเขาเรียกต่างกันความหมายมันก็ต่างกันด้วย ปกติป่าพรุ ที่มีรอเรือ น้ำมันจะท่วม ในบริเวณพื้นดิน ที่มันเป็นมีต้นไม้มากๆที่เรียกว่าเป็นป่า และน้ำมันท่วมขังตลอดทั้งปีเลย แล้วไอ้ต้นไม้เนี่ยที่มันขึ้นหนาทึบเนี่ยแสงก็ส่องสว่างลงมา ถึงพื้นได้น้อย ตกลงไอ้การย่อยสลายของซากพืชทั้งหลายที่มันตกทับถมเนี่ยมันก็ย่อยสลายได้ยาก แต่ป่าพุที่ไม่มีรอเรือ คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าน้ำเนี่ย บางฤดูมันก็แห้งบางฤดูมันก็ท่วม ตกลง ไอ้การย่อยสลายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่ากับป่าพรุ ต่างกันตรงนี้ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกกันต่างกันว่าแต่ว่าลุงก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะว่าไอ้คำตอบของลุงเนี่ยมันถูกต้องชัดเจนแค่ไหนถ้างั้นเราไปฟังหัวหน้าป่าไม้ที่ทองผาภูมิ กันเลยดีไหม
ดีค่ะ
อ่ะไป
ป่าพรุกับป่าพุนะครับ ส่วนใหญ่จะดูที่ความแตกต่างที่ การทับถมของเศษซากวัชพืช การย่อยสลายพวกนี้ถ้าเป็นป่าพรุ ก็การย่อยสลายจะต่ำจะมีเศษซากที่เรียกว่าพีทนะครับ สะสมอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ถ้าเป็นป่าพุเนี่ยการย่อยสลายของซากวัชพืช หรืออะไรที่อยู่ทับถมพื้นป่าเนี่ยก็จะน้อยหรือไม่มีเลย เพราะว่าป่าพุจะมีโอกาสที่แห้งได้ครับ เพราะว่าเป็นน้ำที่มาจากใต้ดิน
อืมคุณลุงคะแล้วเมื่อกี้นี้ต้นน้ำได้ยินคะว่าพีชมันแปลว่าอะไรเหรอคะ
ที่ลุงเข้าใจเนี่ย พีชเนี่ยก็คือเวลาซากพืชที่มันตกทับถมแล้วมันยังย่อยสลายไม่หมดยังเห็นเป็นรูปซากพืชอยู่เขาก็เลยเรียกว่าพีช แต่ถ้าเกิดมันย่อยสลายหมดแล้วมองไม่เห็นเป็นซากพืชเขาเรียกว่ามัก
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
คุณลุงคะนั้นดาวขอยืมหนังสือเล่มนี้หน่อยได้ไหมคะ
เล่มนี้เหรออ้าวได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะแล้วที่ป่าพรุหนองปลิงอ่ะเขามีอะไรบ้างเหรอคะ
นี่ไง ทีมสำรวจโครงการ บี อาร์ ที และบริษัทปตท เขาได้เข้าไปศึกษาเส้นทาง แล้วก็ทำเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติไว้ให้เราแล้วล่ะ ก็มีหลายจุดเลยนะ มีทั้งจุดชมเตยใหญ่ จุดชมเฟิร์น จุดชมกล้วยไม้ แล้วก็อีกเยอะแยะเลยละจ้ะ
อืมต้นน้ำสนใจเตยใหญ่ค่ะ เตยใหญ่เป็นยังไงเหรอคะคุณลุง
อ้าวสนใจเตยใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วไอ้เด็กคนนี้มันช่างสนใจอยู่เรื่อย เอาอย่างนี้วันหลังลุงพาไปดูกันเลยดีไหม
ดีค่ะ
อ้าวตกลงวันนี้เรารู้เรื่องป่าพุ เรารู้เรื่องพรุ แล้วหนูรู้จักพลุไหม พลุก็พลุที่เขาจุดพลุส่องสว่างตอนวันเฉลิมยังไงล่ะ
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย สกอล่า สื่อการศึกษาเสริมสร้างพัฒนาการและความคิด
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ